ไหนพี่ดอมสอนสับระเบิดหน่อยครับ แบบยังไงครับ
อ๋อก็
อ่ะลองดูนะครับผม อ่ะก็ลากรอบสูงๆนะครับผม
แล้วก็คันเร่งจะอยู่ร้อยตลอดเวลานะครับไม่ไม่ต้องยกคันเร่ง
อ่า คันเร่งร้อยนะครับผม เอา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 ดิเอาดิเอาดิ ตอนนี้มีนิวเชฟอยู่หน้านะครับผม เอาแล้วเอาแล้วน้องๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดอมไปบนน้นดอมดอม เฮ้ย
ลองโช้คนะครับ
เฮ้ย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 
นิ่มมากครับ
ดอมบ้าเฮ้ยดอม
นิ่มมากเลยครับ
เฮ้ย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 นี่ใช้งานแล้วขับอย่างนี้เหรอ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอเคก็กราบสวัสดีผมอยู่ผมตีเลียวคานะเดี๋ยววันนี้ผมก็จะพามาอัปเดตรถของเบลนะ มา เบลนะครับผมว้าย้อน จะพามาอัปเดตรถเบลไม่ได้อัปเดตรถเบลนานแล้วนะนี่สเต็ปพันห้าที่ว่าเคยลงไปอะแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่พันห้าแล้วผมตอนนี้เป็นแสนห้าแล้ว <laughs> ไม่ใช่พันห้านะ แสนห้านะ
กำลังจะเริ่ม
กำลังจะเริ่มเออก็ตอนแรกคันนี้มีแค่ remap กับกระป๋องอย่างเดียวนะเออตอนแรกเป็นกล่องแล้วก็ถอดกล่องออกเป็น remap อย่างเดียวตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับทำไปเยอะมากแล้วแต่ว่าไม่ได้อัดไม่ได้ถ่ายนะ ใช่หรอวะ โอเค ให้ดู เดี๋ยวผมแปะคลิปเก่าให้ดูนะว่าของของเบลคลิปไหน มาโอเค นี่เบลขึ้นอินเตอร์ใหม่ สวยมาก
กำลังจะเริ่มกำลังจะเริ่ม
คือกำลังจะเริ่มเริ่มทำอะไรครับเริ่มทำรถแข่งหรือว่าเริ่มทำอะไรครับ ทำลาย <laughs> เริ่มทำลายนะไม่ใช่เลย นี่ ก็มีอินเตอร์ใหม่มีแป้นแล้วก็มีโทโบด้วยเป็นโทโบปากอะไรครับ สี่สองครับสูตรไหนครับสูตรเตี๋ยวหรือเปล่า
เตี๋ยว เตี๋ยว
<laughs> สูตรเตี๋ยว มีโทโบแล้วก็มีคลัตช์เออ
แกวาวแล้วด้วย
แล้วแกวาวด้วยไงล่ะมีมีครบอ่ะแล้วก็จูนใหม่คือพร้อมซิ่ง ไอ้ครบขาดอะไรวะ
อะไรบ้าง
ขาด ไม่นะผมขาดแค่ปั๊มกับระบบน้ำมันเอ้ยปั๊มมีแล้วขาดระบบน้ำมันกับขาดหัวฉีดแล้วแคมถ้าเกิดใส่เต็มขนาดนั้นเป็นรถแข่งนะผม <laughs> เฮ้ยทำรถแข่งวะเฮ้ยทำรถแข่งวะเอ้ยก็สเต็ปนี้ก็พร้อมซิ่งหลังถนนได้เลยนะแต่ว่าเบลไก่ทำรถแข่งเหมือนกัน อืมเดี๋ยววันนี้จะพามาลองรถเบลกันเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงจะพาเพื่อนมาซัดสักนิดนึงของรถเบลไม่ได้ซัดนานคิดถึงคิดถึง เสียงนุ่มๆว่ะสี่สองนี่นุ่มๆมากเลย ฮัลโหล โอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง อืม เดี๋ยววันนี้ผมก็มีของให้เบลมาลองนะ เพราะว่ารถเบลมันยังไม่มีช่วงล่างผมก็กะมาให้ลองมาวางยา <laughs> เออเฮ้ยพวกนี้ไปไหนกันวะแป๊บนึงนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เบลวะ เฮ้ยไปด้วยไปด้วยไปด้วย เฮ้ย เขาไปไหนกันวะ เออ
ไปไหนครับ
อ๋อไม่รู้ว่าไปด้วยครับผม
ผมจะเลื่อนรถไปเติมน้ำมันครับ
อ๋อ อ๋อ
ครับอยากคิดว่าไอ้บอ
เดี๋ยว เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นกล้องวายก่อนให้ทุกคนเห็นภาพ
เห็นอะไรครับหัวใจครับ
เห็น <laughs> เห็นหัวใจครับ รู้สึกก็จะมีข่าวนะผมปั๊มนี้มีข่าวดังนะผมปั๊มนี้
กลวยกลวยคันสีขาวตรงนี้ไปไหน ตรงนี้ไหม
โอ้ ยใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนกล้องเลยโอเคเมื่อกี้เติมน้ำมันเสร็จแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเสียงเพราะว่ะ เฮ้ยเฮ้ย นี่ตัวโบปักเลย
ทีนี้
สี่สี่ ตัวโบปากสี่สี่เนาะ
ลูกค้าพามาเติมของยังไม่ได้ทำ
อ๋อ
เล่นก่อน
เช็คของก่อนเดี๋ยวเรียกเช็คของ มันดังพอนะซีซี่นี่ มันเนาะ ดังเอฟห้าเลยว่ะเนาะ
เพราะ
เฮ้ยเฮ้ยจะเย็นดิทำอะไรเนี่ย
หาเรียบร้อย
ข้างหน้าเห็นไหมหน้า
ดันครับดัน
ดันทุรัง
ดันทุรังนะดันทุรัง
ดันทุรัง
ทำอะไรครับเนี่ย ฮะ ทำอะไรครับเนี่ย
ทำอะไรครับพี่ดอม
เช็คลม
เช็คลมเหรอ ใช่เหรอ อันน่า อันน่าเป็นไงล่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
พอก่อนที่สุด
เนาะเนาะอยู่ดีก็ออกมาเนาะ
เช็คลมเมื่อกี้เมื่อกี้เช็คลมพี่ดอม
เช็คลมมาเช็คลม
สูตรร้านไหนวะเนี่ยเช็คลม
บอกว่าพามาเติมน้ำมันนะ เปิดคลิปยังไม่ถึงไหนเลยก็พามาซัดแล้ว คราวนี้ลูกค้ามาเติมของเดี๋ยวนี้นี่คือของเดิมนะผมไม่ได้ถ่ายคันนี้ตั้งแต่ต้นนะนี่แค่มาเติมน้ำมันเฉยๆนะไม่ได้มาทำอะไรนะ แล้วก็เช็คลมยางหลังเฉยๆนะ นี่มันวางยาผมไหมเนี่ยมันเอาเทอร์โบสี่สี่มาวางยาผมหรือเปล่าวะเนี่ย นี่บูทแต่ละ
ไม่รู้ จำไม่ได้ทำไม่นานแล้วลูกค้าเพิ่งมาเติมก็ สี่สิบว่าห้าสิบนะ ชายพูดน้อยยังไม่ได้ขั้นเยอะยังไม่ได้ตั้งมาเยอะ
ใส่ซีซี่เลยเหรอวะ
ลูกค้าขับโหด
เออ <laughs> อย่า อย่าบอกอย่างนั้นครับลูกค้าขับโหดครับคันนี้แต่ขับโหดแบบนี้ต้องมีประกันนะครับผมโบลองรถห้ามมีมอเตอร์ไซค์ตามท้ายนะครับผมเห็นไหมไม่มีนะครับ ต้องรถว่างอย่างเดียวครับ เออ คันนี้หลังถนนนะไม่ใช่รถแข่งนะก็เลยใส่ซีซีได้ โอ้เนาะ โอ้ยรอยยี่แล้วบอกรอยยี่เลย
ร้อยยี่เลย
<laughs> ใช้ความเร็วตามกฎหมายครับผมเมื่อกี้รอยยี่นะครับผม <laughs> แป๊บเดียวนะ โอเคก็มาถึงแล้วนะครับผม
บนอะไรห้าสิบว่า
พี่บอลทำอะไรพี่บอลทำอะไรนะ คนกำลังลื้อเดี๋ยวชมห้องเครื่องครับผม
เดิมเดิม
เดิมเดิมอ่ะแล้วนะแต่ทรงหล่อคันนี้ชอบชอบ อันเนาะ เป็นโทโบปากสี่สี่เสียงเพราะมากเลยมันวางยาผมนะเมื่อกี้
ได้ข่าวอยากเอาซีซีมาขับเล่นเนี่ย
อะไรยะ สี่มาขับเล่นวะ โอเคแต่จริงๆวันนี้เรามารถเบลนะอันนี้คือไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้เติมน้ำมัน
เติมน้ำมันกับเช็คลมยาง
เออเช็คลมยางเมื่อกี้ที่จริงเรามาคอนเทนต์รถเบลนะโอเคเดี๋ยวก็รอรถเบลก่อนทำอะไรกับรถเบลสักนิดนึงเดี๋ยวไปชมเถอะดำ เปิดเลยเปิดเลยมาดูเลยออกมาตาอ่ามีของเล่นใหม่นะครับ มานี้มาตรงนี้มาตรงนี้ อืม เอ
D-Race Club
เออยังไง ฮันเนาะ ดีเลสขับแกนสิบหกนี่ เดี๋ยวมาลองใส่รถเบลกันรถที่มีของเต็มนะครับตอนนี้รถเต็มไปแล้ว
เสื้อแตกทีเดียว
เอ้ยโอเคเดี๋ยวเรามาลองใส่ว่าจะไปลองรถเบลอยู่ด้วยว่าดีขึ้นหรือเปล่าทำมาใหม่นู่นทรงหล่อ มาก็แกะเสร็จแล้วมีลูกยางมาให้พร้อม พร้อมใส่ไม่ต้องตัดต่อไม่ต้องอะไรนะครับผม สั่งสเปคได้เลยว่าจะเอาโหลดเท่าไหร่ว่ารถคุณโหลดเท่าไหร่แบบนี้ครับโช้คนี้ก็เป็นน้ำมันล้วนๆนะไม่ใช่กึ่งผมต้องลองดูก่อนผมจะให้เบลลองดูนะว่ามันมันหนึบจริงหรือเปล่าอย่างที่เขาว่ากันก็กระบอกนอกก็ห้าสิบสี่มิลนะแกนในก็สามสิบหกรู้สึกว่าอันนี้น่าจะเป็นแกนสิบหกนะครับผมสำหรับใช้งานไม่แข็งมากนุ่มๆแต่ถ้าเกิดเป็นแกนยี่สิบนี่ต้องสำหรับรถรถผมครับเพราะมันเป็นรถแข่งเนาะแต่ของแต่ของเบลก็ทำรถแข่งเหมือนกันครับแต่จะลองใส่แกนสิบหกดูก่อนว่าว่ามันดีหรือเปล่าถ้าเกิดว่าดีก็น่าจะใช้อันนี้แข่งเลยครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปลองใส่กันแล้วก็ให้เจ้าเบล test ว่าดีจริงหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเราไปใส่กัน ก็มันมืดแล้วนะครับผม เดี๋ยวค่อยไป test พรุ่งนี้ อันนี้แค่ลองลองดูก่อน เซฟเซฟ ผมขอลอง test ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยให้เจ้าของมาลอง เบ้มาลองเพื่อนหน่อย ลอง test test ดูนิดนึง จุกหัวว่ะ
จุกจุก
เออหัวเกียร์จริงด้วย
ก็มันน่าจะนุ่มกว่าเดิมนะเพราะอันนู้นมันน่าจะเด้ง
เบลมันล็อกพวงมาลัยจริงด้วยว่ะ
มาเลย
เออ
ใช่ผมขับไม่เคยออก ถ้าแรงๆกันนะ
อืม
แต่เป็นระบบในพวงมาลัยเดิม
ใช่ใช่ ก็นิ่มดีนะทุกคน เดี๋ยวลองให้เบลขับดู เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลองกันใหม่
โอเค
อันนี้มันไม่เห็นทางสักเท่าไหร่ คืนนี้ซอฟต์ๆก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่โช้คหน้าด้วยจะได้รู้เลยว่า สี่ต้นมันรู้สึกยังไง อ่ะ ลองดู เขย่าเลยลองดูดีหรือเปล่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมค่อยถ่ายตอนเช้าให้ดูใหม่นะอันนี้แค่เซิร์ฟเซิร์ฟดู
ออกสองไม่ถนัดอะ
นะเราต้องรัดเข็มขัดด้วยนะครับเป็นไงล่ะน้องๆเป็นโช้คใช้งานได้นะซิ่งก็ได้นะใส่เชฟก็ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ใช้งานแล้วขับอย่างนี้เหรอ
เพื่อความปลอดภัย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ว้าวว้าว
เย็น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 โอ้ย
โอ้ดีดีดี
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ นึบนึบ
ไม่ไม่มันต้องขับใช้งานไม่ใช่ขับอย่างนี้
อ๋อโอเคไม่มันมันต้องลองไง
อ๋อต้องลองอ่ะ
อ่าเผื่อแบบ
เชี่ยเออ
คนทั่วไปเขาแบบอยากเล่นอยากอะไรบ้าง
เออ เออ โอ้ยโน่
อ่า
โอ้โน่ รถเบลก็ปากสีสองนะพรุ่งนี้ค่อยมาลองใหม่ช้าๆได้ไหม
ได้แต่ว่า นะ
เฟี้ยวเลย ดอกนั้นเฟี้ยวเลยตอนแรกของเบลก็ใส่โช้คดีนะโช้คราคาแรงอยู่นะแต่ของเบล
เริ่มซึมแล้ว
เมื่อมันเริ่มซึมแล้วก็
เต้นด้วยก่อนหน้านี้
ใช่ใช่จังหวะออกครับผมของเบลยังเต้นดึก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 แต่นี้มันไม่เต้นนะ เหมือนกับมันซับออกไปเลยอ่ะก็ได้อยู่ราคาน่ารักนะ
ราคาน่าคบหา
เอ้ยราคานักศึกษาหรือเปล่าเอ้ย
<laughs>
โอเคได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ขอลองให้ดูใหม่อีกทีหนึ่งเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับผม
ลูกค้า
โอเคนี่ก็เป็นวันที่สองนะครับผมที่ว่าเรามา test รถของเบลกันเมื่อคืนดึกครับผมวันนี้เลยมา test ใหม่นี่ก็ดอมก็ได้รับรถลูกค้ามาครับผม
ไปดูนะ
อ๋อได้เสร็จเสร็จแล้วเหรอ
เดี๋ยวทำให้ลูกค้าเอาฟอร์ดฟอร์ดที่ราคาแพงๆครับ
อ๋อโอเค อ๋อ
รู้จักไหมฟอร์ดราคาแพงๆฟอร์ดอะไร
เขาเดี๋ยวเบลเขาเชื่อนะฟอร์ดเลยนะ
ปอดมัดแตง
ใช่เหรอ
มัดแตง
โอเคโอเค
ดูนอกรถได้เลยครับ
ได้ครับได้ครับ โอเค ในในในรีวิวมัสแตงคันนี้หน่อยผมว่าทำอะไรบ้างครับ
ก็ฟอร์ดมัดแตงฟอร์ดมัดแตงครับมัดแตง
โอเค
รับงานสองคันด้วย
มัดแตงมาใส่กระจกครับ
รับแรงรับรับมัดแตงสองคันด้วย
โอเคลูกค้าเอารถมัสแตงมาใส่ มาใส่แล้วจกค้ามา
กระจกครับ
อันนี้ออกมานานหน่อยอันนี้มัดแตงป้ายแดงครับ
อันนี้แตงเหี่ยวแล้ว เย้ โอเคไปเดี๋ยวไปลองรถเบลกันวันที่สองจากที่เบลใช้งานมาเมื่อคืนเป็นไงบ้าง
สบายดีครับ
หมูหมูอีกแล้วต้องลองใหม่โอเคไปต้องต้องลองใหม่แล้วไม่เอาไม่เอาไปมามา ขึ้นมาด้วยดิ
ไปไปมันถ่าย TikTok ก่อน
TikTok อะไรมันวะ
มัน
TikTok ออกช่องข่าวเหรอเดี๋ยววันนี้สอนอะไรนะเบิ้ลตัดสับระเบิดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดอมสอนเบิ้ลตัดสับระเบิดนะครับผมว่าดอมเขาก็จะเข้าใจยังไงเร็วๆ อุ้ยทำไมตอนเช้าเสียงมันลั่นกว่าวะเมื่อคืนทำอะไรบ้างเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรเลย
มามามานี่ก่อนมานี่ก่อนขอไปครับครับครับ
ไม่ไม่เดี๋ยวกูก่อนมึงก่อนครับค่ะครับ
ไอ้ชี้เอ้ย คุณดอมครับอ่ามีเสียงเรียกร้องว่าสอนเบิ้ลตัดสับระเบิดหน่อยครับ ไม่ใช่แบบนี้ ไม่ใช่แบบนี้แบบว่าตอนซับเกียร์นู่นโอ
ถึงควัน
้
<laughs> เต็มเม็ด
อะไรเนี่ย
วันนี้เรามาลองอะไรครับ
ระวังระวังเด็กเดินอยู่ข้างหลัง
เรามาลองสมรรถนะ ใช่ป่ะ
สมรรถนะ
โช้คใช่ไหมครับ
สมรรถนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดอมไปบนนู้นดอมดอม เฮ้ย
ลองโช้คนะครับ โอ้นิ่มมากครับ
เฮ้ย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  ดอม บ้า เฮ้ยดอม
โอ้นิ่มมากเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้สุดยอดครับ
no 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 no
โอ้ผ่านผ่าน
สุดยอดครับ
สุดยอด
สุดยอดครับ
นิ่มมากครับ
สุดยอดมากครับสุดยอดมากครับผมนี่เสียวครับอย่าอย่างนี้ครับผมไม่ดีครับ
เดี๋ยวก็ได้เป็นข่าวอีกแล้วครับ
เมื่อก่อนรถคันนี้จอดออกแล้วมันเต้นนะเพราะว่ารถคันนี้ยังไม่มีโช้คนะเบลนะ
ใช่ใช่
เบาๆครับเออ โอเค โอเค ยูเทิร์นครับผม ก็สำหรับรถที่ว่าไอเขาเรียกนะรถ remap มาหรือว่ามีเทอร์โบมีหัวฉีดมีอะไรแต่ว่าไม่มีช่วงล่างครับผมเวลารถจอดออกใช่ไหมรถมันจะเต้นนะครับผมเพราะว่าแรงม้ามันเยอะ รถเบลก็เลยหาโช้คใหม่ครับผมผมก็เลยเอาโช้คมาให้ลองนะ เป็นโช้คแบบราคานักศึกษามากเลย เดี๋ยวค่อยลองทักเพจพี่เขาไปดูแล้วกัน
เอาครับมอเตอร์ไซค์ตัดหน้าเราก็ใช้สมรรถภาพโช้คปัดใส่ได้
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
ใช้ปัดใส่ได้เลย
เอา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 ดิเอาดิเอาดิ เออต้องเอาแล้วเอาแล้ว เอาดิ ตอนนี้มีรถอยู่ข้างหน้านะครับผมเฮ้ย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 ไม่ใช่งั้นมือเจ็บไหมเนี่ย ตอนนี้มีนิวเชฟอยู่ข้างหน้านะครับผม ตอนนี้ยังไงดีครับคุณดอมครับ
ครับเราต้องรอไฟเขียวก่อนนะครับ จอดผิดเลนด้วยนะครับทำแบบนี้ไม่ดีนะครับแต่ผมทำตามเขานะครับ ผมทำตามผู้ใหญ่ครับผมยังเด็ก
เอาแล้วเอาแล้วน้องๆ เอาแล้วเอาแล้ว ร้อยโลได้ไหมครับพี่
มาถึงบ้านนะครับ
เอ้ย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 ยังไงดีครับคุณดอมครับยังไงดีครับ ยังไงดีครับ
มาจากไหนอ่ะ โดนสวนแล้วกูเย็นแม่กำลัง
โอ้ยคุณดอมครับผมยังไง
โดนสวนทำเพิ่ม
เอาได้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  โอ้ย
วางไม่ได้อยู่อ่ะ
ได้ว้า อย่างนี้กูไม่ได้เตรียมกันเลยนะเนี่ย นี่เราไปไหนครับผมเราบอกเราจะมาลองรถครับผมคุณดอมครับ
ลองโชว์ครับ
ลองโชว์ครับ
โอเค
ก็ไม่เล่นเร็วอ่ะบอล ไม่เล่น อ๋อโดนเมียยิงคู่
ตอนนี้นะโดนเมียยิกหัว
มี กลับนะกลับนะ เขาไม่เล่น คือเราใช้โช้คนี้นะครับเวลาเราอยู่เทิร์นอะไรมันจะนุ่มมากเลย
หรือเทิร์นนุ่มเหรอหรือเทิร์นยังไงครับ
ใช่ครับ อย่างนี้เลยครับ
โอ้ยดอมดอม
เบรกไม่ต้องแตะเลยครับ
โอ้ย โอเคโอเค
อะไรนะครับเบาๆจอดออกใช่ไหม
โอเค โอเค อ่าลองดูว่ารถมันเต้นหรือเปล่าครับผม
อ่า เมื่อก่อนมันจะเต้นมากเลยนะโอ้
ตอนนี้ครับ
ตอนนี้โคโยตี้
ไม่ใช่ โอเค นี่ไม่ได้เปิดกันสั่นนะ นั่นเนาะ โอ้โหเป็นไงครับผม ดอกนี้ครับผม
จุดประทัดเป็นหนึ่งที
ดอกนี้ครับผม
เออ
เล่นตามมาเกิน
ท่าเยอะท่าเยอะ
ท่าเยอะเกิน
มีแต่น้ำไม่มีเนื้อเลย
ไหนพี่ดอมสอนสับระเบิดหน่อยครับแบบยังไงครับ
อ๋อก็
อ่ะลองดูนะครับผม อ่ะ ลองดูสี่ไปห้านะ
เอาสี่ไปห้าเลยใช่ไหม
อ่ะฮะ
ก็ลากรอบสูง
ก็ลากรอบสูงๆนะครับผม
แล้วก็ คันเร่งจะอยู่ร้อยตลอดเวลานะครับไม่ไม่ต้องยกคันเร่ง
อ่า คันเร่งร้อยนะผม
ไม่ใช่อย่างนี้
ไอ้ยา ไอ้ยาดอม
ไม่ใช่
อะไรมึงเนี่ย
เอาไหมเอาไหม
ไอ้ยา โอ้โห
เออดู
โอ้โห โอเคโอเคโอเคเอาการล้อมนะ
สามมาสี่แล้วกัน
โอเค ต้องสามมาสี่กันดูเบล
ไม่ไม่ทางทางไม่พอระยะทางไม่พอเอาดูดูดู
โอเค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 ตายพออ๋อ โอเค โอเค
อ่าไปไปไป
โอเค ไอ้เหี้ยดอกกี้โอ้ยมุมสวยเลยดอกเหี้ย
ประทับเป็นหนึ่งดอก
โอ้โห
พันนัดไหมเมื่อกี้
ผมว่าเกินอ่ะ โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมา
พอเลี้ยวเข้าปั๊มแบบโดด
เอออย่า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 
คันนี้ออกช่องสามแล้ว
เออไม่ได้ไม่ได้ เอ้ยเอ้ย เอ้ยทำไมเนี่ยมึงเบรกทำไมเนี่ย ฮะ มึงเบรกยึกทำไมเนี่ย
ผีเศร้าออกรถเพลงอ่ะน่ารักมากเลย ผีเศร้าออกปลายแดงเลยมันเพลงน่ารักลือ
ดอกก็ไปแกล้งรถเขานะเมื่อกี้ อย่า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 เดี๋ยวข่าวหน้า โอ้โห
เฮ้ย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 
ไหนร้องเพลงโตเกียวดริฟต์แบบสดๆดิ
อิจามากะมะเกโด
ไปเจ๊ไก่โอ้
โอเค
เปิดฝากระโปรงดูจับลาย
เอออยู่ไม่ใช่อีกบ้าง
ดูจับลาย
เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวรถปากสี่สี่คันนี้นะเดี๋ยวผมจะพาไปลอง test เอง คันนี้ก็มีเต็ด มีเทอร์โบปากสี่สี่ กำลังมาทำปั๊มระบบน้ำมัน น่าจะแรงน่าดูเลยครับ โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าก็มาเจอกันครับผมอาจจะเป็น เอฟ อาร์ ห้า ก็ได้เพราะว่ารถ พี เอฟ เพิ่งใส่ เอฟ อาร์ ห้า มาใหม่หรือว่าจะเป็นเทอร์โบปากสี่สี่เดี๋ยวรอชมกันครับผม